สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ผมว่าหลายคนน่าจะสนใจนะครับ คือการลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐ
สวัสดีค่ะ
ครับ โดยเฉพาะการใช้แอป Webull ที่ฮิตๆกันเนี่ย เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ ถ้าเราอยากจะขายหุ้นสหรัฐออกมา แค่แบบดอลลาร์เดียว 1 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย มันทำยังไง
อืม
ซึ่งเราไปเจอคลิปสั้นๆใน YouTube มาครับ เขาสาธิตให้ดูเลย
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ยิ่งยุคนี้ที่แบบการลงทุนต่างประเทศมันง่ายขึ้นเยอะแค่ปลายนิ้วจริงๆ
ใช่เลยครับ
แล้วการที่แบบเริ่มซื้อขายได้ด้วยเงินน้อย ๆ แค่ดอลลาร์เดียวเนี่ย มันเปิดโอกาสให้คนเยอะขึ้นมากเลยนะ ทั้งรายย่อยหรือคนที่แบบอยากลองดูก่อน
นั่นสิครับ จากเรื่องไกลตัวกลายเป็น เออลองได้นี่นา แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากคลิป YouTube ช่อง Stock for Life Thailand นะครับ ชื่อคลิป Webull วิธีขายหุ้น 1 ดอล11112025 ดูสั้นๆ แต่เขาก็ทำขั้นตอนให้ดูชัดเจนดี
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาลองดูกันว่าในคลิปมีอะไรบ้าง แล้วก็มีประเด็นไหนที่เราควรจะทำความเข้าใจเพิ่มเติมนอกเหนือจากแค่กดตามเขาเนาะ
ได้เลยครับ งั้นเริ่มจากข้อมูลพื้นฐานที่เขาให้มาในคลิปก่อนเลย เรื่องเวลาเทรด ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าเปิดจันทร์ถึงศุกร์2ทุ่มครึ่งถึงตี 4บ้านเรา
อืม ใช่ค่ะ อันนี้เบสิกแต่สำคัญมาก
ครับ ใครจะเทรดเรียลไทม์นี่คือต้องอยู่ดึกกันหน่อย
ค่ะ ต้องปรับเวลานิดนึง แล้วในคลิปเขาก็มีบอกด้วยว่า ถ้าใครยังไม่มีบัญชี Webull ก็ไปกดลิงก์ใต้คลิปเขาได้ อันนี้ก็ปกติของช่องแนะนำการลงทุนทั่วไป
ครับผม อ่ะ ทีนี้เข้าเรื่องสำคัญเลย ขั้นตอนการขาย สมมุติว่าเรามีหุ้นในพอร์ตแล้วนะ อย่างในคลิปเขาใช้หุ้น Google
ค่ะ Alphabet เนาะ
ใช่ครับ Alphabet ขั้นแรกเนี่ยเขาบอกให้ไปที่เมนูหลักของแอป Webull ก่อนเลยซึ่งในคลิปเขาชี้ไปตรงกลางๆ ข้างล่างสุดของจอครับ
อ๋อค่ะ ตำแหน่งนั้นก็ใช้ง่ายดีนะคะ กดมือเดียวสะดวก
พอเข้าไปแล้วไงต่อครับ
พอเข้าไปแล้วก็เลือกหุ้นที่เราจะขายนี่แหละค่ะ อย่างในคลิปก็จิ้มไปที่ Google เลย
ครับ พอกดเลือกหุ้นปุ๊บ มันก็จะขึ้นรายละเอียดหุ้นมา ให้เรากดปุ่มขายหรือ sell
โอเค กดขาย
ทีนี้แหละครับจุดน่าสนใจ พอเข้าหน้าส่งคำสั่งขายเนี่ย ในคลิปเขาแนะนำให้เลือกประเภทคำสั่งเป็น Market Order หรือราคาตลาด
อ๋อ เลือกเป็น Market Order นะคะ
ครับผม
การใช้ Market Order เนี่ยคือข้อดีหลักๆ เลยก็คือมันเร็วค่ะ ระบบมันจะจับคู่ให้เลยณราคาที่ดีที่สุดตอนนั้นทำให้ค่อนข้างมั่นใจว่าขายได้แน่
อ๋อ คือเน้นขายออกไปได้ชัวร์
ๆ ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าราคาที่ได้จริงๆอะค่ะ อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆกับที่เราเห็นก่อนกดส่งคำสั่งเมื่อกี้ อาจจะขยับนิดหน่อย โดยเฉพาะถ้าตลาดมันผันผวน
ๆอือหือ
แม้จะขายแค่น้อยๆ1ดอลลาร์เดียวเนี่ย ความคลาดเคลื่อนเล็กๆ น้อยๆ มันก็เกิดขึ้นได้เสมอค่ะ
เข้าใจเลยครับ แสดงว่าถ้าเราแบบไม่ได้ซีเรียสราคาเป๊ะๆขอแค่ขายออกไปได้เร็วๆ Market Order ก็น่าจะเหมาะ แต่ถ้าอยากตั้งราคาเอง อันนั้นต้องไปใช้ Limit Order แทน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างความเร็วกับราคาที่เราอยากได้ ซึ่ง Market Order ก็เหมาะกับคนที่ต้องการความเร็ว หรือขายจำนวนไม่เยอะมาก หรือเวลาที่แบบอยากจะปิด position เร็วๆอะค่ะ
ชัดเจนครับ ขอบคุณครับ อ่ะ หลังจากเลือก Market Order แล้ว ขั้นต่อไปคือใส่จำนวนที่จะขาย ซึ่งตรงนี้แหละครับ ไฮไลท์เลย
ค่ะ
เพราะในคลิปเขาทำให้ดูว่าขายแค่ 1 ดอลลาร์สหรัฐ เขามีคำนวณให้ดูด้วยนะว่าตอนนั้นน่ะหุ้น Google 1 ดอลลาร์มันจะเท่ากับประมาณ 0.00344 หุ้น
นี่ไงคะ อันนี้คือตัวอย่างชัดๆเลยของสิ่งที่เรียกว่าหุ้นเศษส่วน หรือ fractional shares
อ๋อ fractional shares
ใช่ค่ะ เป็นฟีเจอร์ที่แบบพลิกวงการรายย่อยเลยนะ เพราะเมื่อก่อนเราต้องซื้อขายเป็นหุ้นเต็มๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หุ้นแพงๆ อย่าง Google นี่ซื้อทีต้องใช้เงินเยอะเลย
นั่นแหละค่ะ แต่พอมี fractional shares ปุ๊บ เรากำหนดเป็นจำนวนเงินที่เราต้องการได้เลย เช่น ฉันอยากซื้อ Google ด้วยเงิน 1 ดอลลาร์หรือ 10 ดอลลาร์ ระบบของโบรกเกอร์อย่าง Webull เนี่ยเขาก็จะคำนวณให้เองว่าได้กี่ส่วนของหุ้น
โห พอคิดตามแล้วมันดีมากเลยนะครับ คือจากที่เคยต้องมีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนเพื่อซื้อหุ้นใหญ่ ๆ กลายเป็นว่ามีเงินไม่กี่สิบบาท เทียบเท่าดอลลาร์หนึ่งก็เป็นเจ้าของรวมได้แล้ว
ใช่ค่ะ มันคือการทำให้การลงทุนมันเข้าถึงง่ายขึ้นจริง ๆ การเข้าถึงหุ้นดีๆ หรือการกระจายความเสี่ยงด้วยงบจำกัดจำกัดเนี่ย มันทำได้ง่ายขึ้นเยอะมาก
สุดยอดเลย
แต่ว่าก็ต้องทราบไว้นิดนึงนะคะว่าการซื้อขายหุ้นเศษส่วนเนี่ยอาจจะมีเงื่อนไขย่อยๆ ต่างๆ กันไปในแต่ละโบรกเกอร์ เช่น อาจจะทำได้แค่บางหุ้น หรือบางทีทำได้แค่กับ Market Order เท่านั้น อะไรแบบเนี้ยค่ะ ต้องเช็ครายละเอียดของเขาอีกที
อ๋อ มีข้อจำกัดย่อยๆ ด้วย โอเคครับ แต่ในเคสของคลิปนี้ เขาก็แสดงให้ดูว่ากับ Google เนี่ยทำได้ด้วย Market Order นะ พอใส่จำนวนเงิน 1 ดอลลาร์ หรือเทียบเท่า 0.00344 หุ้นไปแล้ว เลือก Market Order เสร็จ ขั้นสุดท้ายก็กดปุ่มยืนยัน ขายอีกที
ค่ะ
ในคลิปบอกว่าแค่นี้ระบบก็จะไปจับคู่ให้ แล้วเงินที่ขายได้ก็จะเข้าบัญชี Webull ของเราเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐครับ
กระบวนการก็ดูตรงไปตรงมาดีนะคะ ตามสไตล์แอปสมัยใหม่ใช้ง่ายๆ
ครับ
การที่เงินกลับเข้ามาเป็นดอลลาร์สหรัฐเลยเนี่ย ก็ดีตรงที่ว่าถ้าเราอยากเอาไปซื้อหุ้นตัวอื่นในตลาดสหรัฐต่อก็ทำได้เลย ไม่ต้องแลกเงินไปมา
สะดวกดีครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งก็คือเราต้องบริหารเงินส่วนที่เป็น USD ในพอร์ตเราด้วย ว่าจะเก็บไว้รอลงทุนต่อหรือจะแลกกลับเป็นบาทเมื่อไหร่ ซึ่งตรงนี้ก็จะไปเกี่ยวกับเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนอีกทีนึง
จริงด้วยครับ งั้นถ้าให้ผมลองสรุปขั้นตอนง่ายๆ ตามที่เราคุยกันมานะครับ ก็คือ
ค่ะ
1. เข้าแอป Webull 2. ไปเมนูหลัก ตรงกลางล่างสุด 3. เลือกหุ้นที่เรามีในพอร์ต 4. กดปุ่มขาย 5. เลือกประเภทคำสั่งเป็น Market Order 6. ใส่จำนวนเงินที่ต้องการขาย เช่น 1 ดอลลาร์ ระบบจะแปลงเป็นหุ้นเศษส่วนให้ 7. เช็คข้อมูลแล้วก็กดยืนยันขายอีกที จบเลย เงินเข้าบัญชี USD
ใช่ค่ะ ดูตามขั้นตอนแล้วมันง่ายมากจริงๆ
ไม่ซับซ้อนเลย
แต่หัวใจสำคัญจริงๆอะค่ะสำหรับนักลงทุนนะ ไม่ใช่แค่ว่ากดปุ่มไหน แต่คือเราต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เรากำลังทำมันคืออะไร การเลือก Market Order มันมีผลยังไง ข้อดีข้อเสียคืออะไร หุ้นเศษส่วนทำงานยังไง แล้วพอได้เงินดอลลาร์มาแล้ว เราจะจัดการมันยังไงต่อ อันเนี้ยสำคัญกว่าแค่ทำตามขั้นตอนเฉยๆนะคะ
เห็นด้วยเลยครับ คือต้องเข้าใจภาพรวมด้วย ไม่ใช่แค่กดตาม
ใช่ค่ะ
ซึ่งข้อมูลนี้ก็น่าจะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับคนที่ใช้ Webull อยู่แล้ว หรือคนที่แบบเล็งๆ อยากลองตลาดหุ้นสหรัฐแต่กลัวว่า เอ๊ะ ต้องใช้เงินเยอะไหม ขั้นตอนยุ่งยากหรือเปล่า พอเห็นว่า เฮ้ย ขายเริ่มแค่ดอเดียวก็ได้ ขั้นตอนก็ประมาณนี้ ก็น่าจะทำให้กล้าลองมากขึ้น
มีอีกมิติหนึ่งค่ะที่สำคัญมากเหมือนกันแต่คลิปสั้นๆ แบบนี้เขาอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเนาะเพราะเน้นโชว์วิธีทำ
ครับ
คือเรื่องต้นทุนแฝงอื่นๆนะคะ
อ๋อ ต้นทุนแฝง
ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยคือค่าธรรมเนียม คือแม้ว่า Webull อาจจะบอกว่าค่าคอมเป็นศูนย์แต่มันอาจจะมีค่าธรรมเนียมอื่น ๆ อีกหรือเปล่า เช่น ค่าธรรมเนียมของหน่วยงานกำกับดูแล หรือค่าธรรมเนียมจิปาถะอื่น
อ่า จริงด้วยครับ ต้องเช็คดี
ๆ ค่ะ อย่างที่สองที่สำคัญมาก ๆ เลยคืออัตราแลกเปลี่ยน
ๆอือหือ อันนี้โดนกันเยอะ
ใช่ค่ะ เพราะมันมีผลทั้งตอนเราเอาเงินบาทแลกเป็นดอลลาร์ไปซื้อ แล้วก็ตอนเราขายหุ้นได้ดอลลาร์มา จะแลกกลับเป็นบาท ส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยนหรือ spread เนี่ยมันก็คือต้นทุนอย่างหนึ่งเลยนะคะ
โหประเด็นค่าธรรมเนียมกับเรทแลกเปลี่ยนเนี่ยสำคัญมากจริงๆครับ คือต่อให้ขั้นตอนมันง่าย เริ่มได้ด้วยเงินน้อยมากๆ ถ้าเราไม่เข้าใจต้นทุนพวกนี้กำไรเราอาจจะหายไป หรือขาดทุนกว่าที่คิดก็ได้
ถูกต้องค่ะ
ให้ต้องกลับไปทำการบ้านเพิ่มเลยว่า เอ๊ะ ตกลง Webull เนี่ยโครงสร้างค่าธรรมเนียมจริง ๆ เป็นยังไง เรทแลกเปลี่ยนเขาคิดยังไง มีอะไรที่เราต้องระวังอีกบ้างนอกจากความง่ายในการกดแอป
ใช่เลยค่ะ การหาข้อมูลพวกนี้ให้ละเอียดจากเว็บทางการของโบรกเกอร์ หรือจากเงื่อนไขการให้บริการเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก ๆ โดยเฉพาะลงทุนต่างประเทศที่มีเรื่องสกุลเงินมาเกี่ยวเนี่ยค่ะ
ครับผม
การเข้าใจเครื่องมือเข้าใจขั้นตอนมันเป็นแค่ก้าวแรกเนาะ แต่การเข้าใจต้นทุน ความเสี่ยง ปัจจัยรอบด้านอื่น ๆ เนี่ยจะช่วยให้เราตัดสินใจลงทุนได้ดีขึ้น รอบคอบขึ้นค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับสำหรับมุมมองเพิ่มเติม จากแค่ดูคลิปสั้นๆ นี่ได้คิดต่อยอดไปอีกหลายประเด็นเลย
ยินดีค่ะ ก็อาจจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันเล่น ๆ ดูนะคะว่าการที่การลงทุนมันเข้าถึงง่ายขึ้นขนาดเนี้ยแบบเริ่มได้ด้วยเงินนิดเดียวจริง ๆ เนี่ย มันส่งผลต่อพฤติกรรมหรือทัศนคติในการลงทุนของเรายังไงบ้าง
อืม น่าคิดครับ
ความง่ายเนี่ยมันอาจจะทำให้เรากล้าลองมากขึ้น ซึ่งก็ดีนะคะ แต่ในอีกด้านมันอาจจะทำให้เราประเมินความเสี่ยงต่ำไปหรือเปล่า หรือว่าตัดสินใจเร็วไปไหม แต่ลองคิดถึงตรงนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการลงทุนในระยะยาวของเราได้เหมือนกันค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ให้กลับมาคิดต่อกันดู ขอบคุณมากครับวันนี้
ยินดีค่ะ